โอเค ตอนนี้พามาชมสวนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมะนาวนะฮะ อยู่ในช่วงโควิดก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นมะนาวเลมอนนะครับ ก็คือปลูกมาได้ นานมาก ก็คือประมาณปีกว่าแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ยอมออกลูกให้สักที นะฮะ ซื้อกิ่งตอนมานะครับ ตอนนี้ที่ภูมิใจที่สุดก็จะเป็นพวกสลัด สลัดผัก ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะฮะ ปลูกลงในกระถางเล็กๆ ก็จะมีขี้วัว ขี้ไก่นะฮะ แล้วก็ ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินสำเร็จนะฮะ ที่ใส่กระถางเอาไว้ สวยมาก โดนฝนทุกวันนะฮะ ช่วงนี้เกาะสมุยพายุเข้า ตอนนี้ก็จะปลูกเยอะหน่อย ตอนนี้จะเป็นกระถางละต้น นะฮะ ตอนนี้จะเป็นบาซิลิกนะฮะ สวยมาก ผักบุ้งพวกนี้เก็บไปหมดแล้ว ฮะ ตอนนี้เป็นมะนาว มะนาวตัวนี้ก็คือจะปลูกทั้งหมดสามต้นเข้าหากัน ออกลูกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ออกอีกเลยนะฮะ วันนี้ก็ได้ทำกิ่งตอนนะฮะ เอากิ่งมะนาวเลมอน มาเสียบใส่นะฮะ มาดูว่าติดไหม เพิ่งทำครั้งแรก ตอนนี้เป็นเมลอนสีทองครับ ปลูกไว้ตรงนี้สองต้น ออกดอกแต่ไม่ติดลูก ตอนนี้เป็นมะเขือเทศนะฮะ ต้นสมบูรณ์มากสวย ตอนนี้เป็นมะเขือ ตอนนี้เป็นโรสแมรี่ อันนี้เป็นบาซิลิกนะฮะ ของอิตาเลียน ซื้อมาจากแมคโครฮะ แล้วมาลงกระถางเอาไว้ มีมะเฟือง มะเฟืองติดอยู่หนึ่งลูก สวย นี่จะเป็นมะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อฝรั่งก็ติดลูกนะฮะ แต่ลูกเล็กมาก นี่ก็มะเดื่อฝรั่งหมดเลย ตอนนี้เป็นเมลอนสีทองเหมือนกันครับ ออกแต่ดอก สงสัยต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะดินที่บ้านเป็นดินซื้อมาถมฮะ แข็งมาก แข็งยิ่งกว่าปูนอีก มะเดื่อฝรั่ง ตอนนี้ถั่วพู อันนี้ก็ฝรั่งครับ ฝรั่งนี่หวานมาก เก็บไปกินหลายรอบแล้ว ตอนนี้ผมเอากิ่งของชมพู่นะฮะ กิ่งของชมพู่มาเสียบเอาไว้ ลองดูฮะ ว่าจะติดไม่ติด นี่เป็นส้ม ส้มโอฮะ กิ่งตอน อันนี้เป็น มะนาวโห ดอกไม้ ตามสวนรอบกำแพง ตัวนี้เป็นดอกกุหลาบบานแล้วนะฮะ ธรรมดาจะดอกใหญ่มาก แต่พอดีออกพร้อมกันสี่ดอก กลายเป็นดอกเล็กเลย นี่คือต้นละมุด แล้วก็จะมีชมพู่ เหมือนเดิม ก็คือต้นชมพู่ ผมเอากิ่งมะม่วงลงมาเสียบดูนะฮะ เป็นกิ่งพันธุ์มะม่วง ตัวนี้เป็นมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะ จะมาดูว่าติดไม่ติด ลองดูอย่างนั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรทำช่วงโควิด ตัวนี้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ ต้นก็สมบูรณ์ใหญ่ดี แต่ปลูกติดกำแพงเลยนะฮะ เพราะเนื้อที่เล็กมาก ตัวนี้เป็นแตงล้าน แตงล้าน ตัวนี้ก็จะเป็นต้นองุ่น ปลูกมาไม่เคยออกดอก ออกผลให้เห็นเลย ตัวนี้เป็นมะม่วงครับ ต้นมะม่วงวันนี้ก็เสียบกิ่งเหมือนกัน ตัวนี้เป็นกิ่งมะขามป้อม กิ่งอะโวคาโด แล้วก็ตัวนี้เป็นกิ่งมะม่วง น้ำดอกไม้เหมือนกันฮะ ลองเอามาเสียบดูไปงั้นแหละ นี่ องุ่นครับ ผมพยายามตัดใบทิ้งธรรมดาใบสวยมาก ตัดทิ้งเอาไว้ ตัดทิ้งออกไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นเมลอนนะครับ อันนี้ก็พยายามทำที่ปลูกพวกผักสลัด แต่งงมากผักสลัดฝั่งนี้ไม่สวยเอาซะเลย ตัวนี้เป็นพาสเล่ ตัวนี้ผมพยายามทำให้แตกต่างจากฝั่งทางนู้นนะฮะ ผมจะพยายามเอาเศษอาหารมาเทลงนะฮะ แต่ผักสลัดไม่สวยเหมือนกับที่ผมจะใช้ดินเหมือนกัน ใช้ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ว่าพอเอาเศษอาหารมาเทลงแล้วความสวยไม่เกิดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเชอร์รี่หวาน มะม่วงน้ำดอกไม้ ออกกิ่งสวยมาก แต่ปีนี้ไม่ติดลูก มะเดื่อฝรั่ง ตัวนี้เป็นต้นอะโวคาโด มะขามป้อม นั่นแหละครับ เราจะมาลองดูว่ากิ่งที่ผมทาบเอาไว้ มันจะติดหรือไม่ติดยังไงมาดูข่าวหน้านะครับ สวัสดีครับ